เริ่มยัง เราเรียกว่า family curse นะครับ คำแช่งสาปที่อยู่ในครอบครัวตระกูลของเรานะครับ อันแรกที่เราจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆโรคจิตประสาทต่างๆเนี่ยเป็น curse นะครับเป็นคำแช่งสาปในครอบครัว มีไหมมีใครที่เป็นแบบนี้ไหม มีไหมบางคนมีนะครับคือบางคนเป็นที่กังวลบางคนเป็น โรคทางจิตเภท ทอด มีอยู่เจ็ดอย่างนะสสัญญาณที่รู้ว่าเราเป็นแบบ ได้ไหมได้ บางคนเป็นโรคหัวใจ นะ ต่างที่มันตกทอดมาจากครอบครัวมีไหมเรามีไหมใครที่เป็น ความดันอ่าความดันเบาหวาน ในบ้าน เรายกมีใครเป็นมะเร็งเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นอะไรต่าง ใช่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ปฏิเสธเรื่องว่าเกี่ยวกับการกินแต่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของฝ่ายวิญญาณด้วย บางคนเนี่ย กินเหล้าตลอดชีวิตเลยแต่ไม่เป็นตับแข็ง ไม่เป็นมะเร็งตับ แต่บางคนไม่ได้กินด้วยซ้ำเป็น <laughs> มีแล้วเข้าใจไหมมันเป็นความอ่อนแอทางพันธุกรรมที่มันอยู่ในโลกฝ่ายวิญญาณนะครับ
แปลกมากเลยนะคนไทยก็กินเหล้าเยอะมากก็ไม่เห็นเคยเป็นครับ
อ่าใช่ไหม แต่ว่ามันมันบางครอบครัวบางครอบครัวนี่ แค่กินนิดๆหน่อยๆก็เป็น บางคนไม่ได้สูบบุหรี่ด้วยซ้ำแค่ได้กินบุหรี่ได้คนอื่นสูบแล้วตัวเองก็เป็น อ่ามะเร็งปอด อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรคตกตกทอดทางพันธุกรรมที่เป็นคำแช่งสาปนะครับ ถ้าเรารู้รู้สึกว่าไอ้ไอ้ครอบครัวเรามีความดันไม่เอาเราปฏิเสธตัดสัมพันธ์โรคความดันในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย มีอยู่ครอบครัวหนึ่งที่ผมอธิษฐานเผื่อเป็นเส้นเลือดสมองแตกกันเกือบ เกือบทุกคนหลายๆคนในครอบครัวนะน้องสาวก็เป็นแม่ก็เป็น ป้าก็เป็นเป็นเส้นเลือดสมองแตกอย่างเงี้ยโรคโรคโรคที่มันตกทอดมาแบบนี้เราไม่เอาการที่เราไม่ป่วยอะไรเลยเป็นสิ่งที่ดีนะครับพระเจ้าเป็นเยโฮวาราฟาพระองค์อยากให้เราสุขภาพดีนะครับ อันที่สามที่ทำให้เรารู้ว่ามันเป็นโรคเอ่อมันเป็นการสืบทอดคำแช่งสาปในครอบครัวก็คือการเป็นหมัน หรือ ปัญหาผู้หญิงทั้งหลาย ตกขาวประจำเดือนไม่มาประจำเดือนมามากเกินไป ผู้หญิงทั้งหลาย เราพอเข้าใจใช่ไหมโรคผู้หญิงเข้าใจนะ รวมตั้งแต่การเป็นหมันนะครับ มีน้องบางคนนักศึกษาบอกอาจารย์หนูประจำเดือนไม่มาหนึ่งปีแล้วโอ้ยทำไมไม่มานานจังเลย มันไม่ใช่ไม่เคยมานะมันมันมาแต่ว่ามันไม่มาปีนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นความผิดปกติเราต้องอวยพรอวยพร โดยส่วนมากแล้วคุณจะลักษณะแบบนี้จะเกี่ยวข้องกับรับขัน การรับขันการเป็นหมอดูคนฟงพ่อมดหมอผีหมอดูคนฟงเจ้านะครับถ้าเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องประจำเดือน ปวดประจำเดือนผิดปกติ หรือ ประจำเดือนมาไม่ปกติบางคนมาเดือนหนึ่งหลายครั้งอะไรเงี้ย หรือมีลูกไม่ได้ มีบางครอบครัวบอกว่าเนี่ยอาจารย์ในวงตระกูลมีมีปัญหาเรื่องท้องนอกมดลูก หลายคนเลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็ต้องเราต้องต้องเช็คนะครับเป็นโรคเกี่ยวกับทางผู้หญิงนะครับ บางคนไม่ได้เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ ทางมดลูกอย่างเดียว รวมถึงการทำมาค้าไม่ขึ้นด้วยทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จทำแล้วก็ ล้มล้มเลิกเลิกเป็นหมันเหมือนกับไม่ทะลุทะลวงนะครับเพราะว่าอาการทางกายเนี่ยมันก็จะเป็นภาพสะท้อนของอาการทางฝ่ายวิญญาณด้วยเช่นเดียวกัน มีคำถามไหมเรื่องนี้ มีใครมีใครในครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องนี้ไหมเรื่องเกี่ยวกับมดลูก มีไหม ทางบ้านพี่โอเล่เป็นเกี่ยวกับ หมอดู นะ รับ รับหม้อมา ครับ อะไรของ
เอ่อ อา อา
อา
น้องสาวเออน้องสาวพ่อ
เป็น
เป็นหมัน
และเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นไสยศาสตร์ไหม ต้นตระกูล
ค่ะปู่เป็นคนที่ทำ
ทำของ ทำของ จะสังเกตว่าถ้าสมมติว่าเรามีการต่อสู้ทางด้านการตั้งท้องการท้องนอกมดลูกการแท้ง แท้งนี่ก็เป็นคำแช่งสาป บางจำได้ไหมตอนที่เอลิชาใช่ไหม เขาไปที่บ่อน้ำแล้วว่าโอ้ที่นี่มีความตายเอลิชาก็เอาชามใหม่ใส่เกลือแล้วก็เทไป แล้วบอกตั้งแต่ไปนี้จะไม่มีความตายที่นี่อีกก็เลยคนในเมืองก็ไม่แท้งลูกแล้ว เออไม่แท้งลูกแล้ว ก็คือมัน น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แหละเรื่องคำแช่งสาปในครรภ์นะครับ รู้ไหมว่าตอนที่เอวาโดนแช่งแช่งเรื่องอะไร เอ่อเรื่องเนี่ย จะมีครรภ์แล้วก็จะปวดท้องจะทรมาน มีสามีแล้วก็จะทำให้หนักใจเพราะสามีจะมาควบคุม แต่ถึงกระนั้นเธอก็ยัง ก็ยังปรารถนาสามีก็คือยังอยากจะแต่งงานอยู่ การแต่งงานเป็นทุกข์อย่างหนึ่ง ถ้าถ้าคุณแต่งงานแล้วสามีทำให้คุณไม่มีความสุขให้คุณอธิษฐานเพราะว่านี่เป็นคำแช่งสาปหนึ่งเหมือนกัน เป็นหนึ่งในคำแช่งสาปนะครับ อันต่อมานะครับ เรื่องนี้เรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการตั้งท้องเขาบอกว่า เด็ก หนึ่งจุดสอง ล้าน เกิดมาโดยไม่มีพ่อในโลกนี้นะหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ล้านคน แล้วก็ หนึ่งจุดแปด ล้านคน ไม่มีคนดูแล เกิดมามีพ่อแม่แต่ไม่มีคนดูแล และก็ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่เติบโตมาเติบโตมาโดยไม่มีพ่อ แล้วก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเด็ก ที่ติดยา มาจากครอบครัวที่มีพ่อแม่แค่คนเดียวเช่นมีพ่อหรือมีแม่เท่านั้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ติดยา ทำให้เรารู้ว่าอันนี้มันเป็นการต่อสู้ในเรื่องของ การ การสืบทอดเกี่ยวกับครอบครัวนะครับ อันนี้เขานับรับจากสถิตินะ แล้วเขาบอกว่า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของวัยรุ่นเนี่ยฆ่าตัวตาย มาจาก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ฆ่าตัวตายมาจากมีพ่อคนเดียวหรือมีแม่คนเดียว สถิติเขาบอกว่าถ้ามีคนฆ่าตัวตาย เช็คประวัติไป หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะมีพ่อหรือแม่แค่คนเดียวฉะนั้นการมีพ่อมีแม่ไม่ครบสมบูรณ์เนี่ยมันมีผลต่อจิตใจต่อการตัดสินใจต่อความหวัง คนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยคือรู้สึกหมดหวัง แต่ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเรามีพระเจ้าเรามีความหวังนะ แม้ว่าเราจะไม่มีทั้งพ่อและแม่ก็แล้วแต่เถอะ เขาบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยที่ตั้งท้องก่อนเวลาเนี่ย มาจาก ครอบครัวที่มีพ่อแม่แค่คนเดียว คือคนที่ไม่มีพ่อแม่สองคนมีแนวโน้มจะมีเพศสัมพันธ์ก่อนและตั้งท้องก่อนวัยอันควร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าเจ็ดสิบห้าของ คนที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่อยู่ในคุกเนี่ย มาจาก พ่อแม่เดี่ยว คือมีพ่อคนเดียวหรือแม่คนเดียวมีแนวโน้มที่จะก่ออาชญากรรมและเข้าไปติดอยู่ในเรือนจำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขานับจาก สถิติ นะฉะนั้นการมีพ่อแม่ครบสมบูรณ์เนี่ยมันส่งผลมาก ทีนี้ถ้าสมมติว่าเรา มาจากครอบครัวพ่อแม่ที่ไม่สมบูรณ์เราขอพระเจ้าเยียวยาขอพระเจ้า เข้ามาเป็นทั้งพ่อและแม่ถ้าเราเราขาดแม่ขอพระเจ้ามาเป็นแม่เราถ้าเราขาดพ่อขอพระเจ้าพ่อเราถ้าเราไม่มีทั้งพ่อและแม่ขอพระเจ้าเป็น พ่อแม่เรา นะเข้ามาฮีลตัวเองนะเรื่องนี้ ฉะนั้น การมีครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์เดี๋ยวเราก็จะมีต่อจากนี้ด้วยจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับการมีครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์เป็นคำแช่งสาปหนึ่งเหมือนกัน นะ อันต่อไปก็คืออันที่ห้านะครับอันที่ห้าก็คือ การขาดแคลนบางคนก็ขาดแคลนตลอด บางคนก็ยากจน บางคนก็ ไม่มีความสามารถในการเกิดผล เคยไหมปลูกต้นไม้ก็ตายเลี้ยงสัตว์ก็ตาย เลี้ยงปลาก็ตาย ทำอะไรก็ไม่เกิดผล <laughs> ทำงานค้าขายก็ไม่เจริญ การขาดแคลนพี่น้องเข้าใจคำว่าการขาดแคลน ไม่ได้หมายถึงจนอย่างเดียวนะจนก็เรื่องหนึ่งจนก็คือมันมีน้อย แต่ขาดแคลนก็คือว่าไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้อ ไม่มี ไม่มีน้ำมันจะเติมรถไปขับไปหรือ ไม่มีเงินจะไปส่งลูกไปโรงเรียน นะมีใครอยู่ในภาวะแบบนี้มาบ้างไหม นะ มีไหมมีบ้างบางคนก็อยู่ในภาวะแบบนี้บ้าง บางคนเติบโตมาในครอบครัวที่แม่หรือพ่อไปยืมเงินคนตลอดเวลา ไปยืมไปกู้ตลอดเลยเห็นแบบเนี้ยไปยืมไปกู้ไปญาติไปยืมคนนั้นหยิบคนนี้มาอะไรเงี้ย ตลอดเวลา มันเป็นลักษณะของคำแช่งสาปแล้วต้องยกเลิกตัวเราต้องยกเลิกแล้วก็ที่จริงแล้วเด็กที่เติบโตมาในภาวะแบบนี้มีบาดแผลในใจ แล้วเราต้องรักษาบาดแผลบอกพระเจ้าลูกยอมรับว่าลูกเกิดมาอาจจะครอบครัวไม่ได้สมบูรณ์พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันพ่อแม่แยกกันหรือพ่อแม่ไม่ประสบความสำเร็จและลูกลูกบาดเจ็บกับการไม่มี บางคนเนี่ยก็คือพ่อแม่บอกว่าเออ ปีนี้หยุดเรียนไปก่อนนะ ไม่มีไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย หรือบางคน พี่อิสระนะไม่ต้องไปเรียนให้น้องไปเรียน บางทีมีลูกสองคนพี่ต้องไม่ได้เรียนน้องต้องได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย อะไรที่มันเป็นบาดแผลของเราขอพระเจ้าเยียวยาแล้วก็ปลดปล่อยเราเพราะว่าบรรยากาศเนี่ยมันจะเป็นที่อยู่ของผี บางคนมีบรรยากาศยากจนตลอดเวลา บางมีบางคนมีบรรยากาศอยากให้คนอื่นเลี้ยงทั้งที่ตัวเองมีตังค์นะแต่ไม่อยากจ่ายอยากให้คนอื่นเลี้ยงอันนี้เป็นบรรยากาศบรรยากาศยากจน <laughs> พี่น้องเข้าใจไหม บางคนมีบรรยากาศมีนะแต่ไม่ให้ สมมติว่าจะไปทริปไปทริปด้วยกันสิบคนแล้วเขาต้องแชร์อย่างเงี้ยไม่มีแต่จริงมีแต่ไม่อยากจ่าย เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นบรรยากาศบางทีเราเติบโตมาในบรรยากาศที่ครอบครัว ไม่มีขาดแคลนยากจนและเรามีแผลเราต้องไม่แบบไม่ต้องเราไม่ต้องบอกตัวเองว่าฉันไม่เป็นไรฉันโอเคเราต้องยอมรับว่าใช่ลูกมีแผลลูกลูกบาดเจ็บ เมื่อลูกเปรียบเทียบกับคนอื่นเมื่อลูกเห็นคนอื่นเมื่อลูกเห็นคนอื่นอย่างบางทีเด็กคนอื่นมีไอติมกินใช่ไหม แต่เราไม่มีกินคือแม่เราซื้อไม่ได้เราก็มองเขาเราก็อยากกินนั่นแหละแต่ไม่มีกิน มันเป็นความรู้สึกแบบ ก็ไม่ได้โทษพ่อแม่นะแต่ก็รู้สึกว่า มันไม่มีอ่ะมันยากจน น้องชายผมบอกว่าเราบ้านเราไม่เคยจนเลยนะเพียงแต่ไม่เคยรวยเท่านั้น ที่เราเข้าใจไหมบางบางครั้งเราเติบโตในบรรยากาศที่แบบว่าพ่อแม่มีหนี้พ่อแม่ทำนาค้าไม่ขึ้นพ่อแม่ไม่มีบ้านอยู่ต้องไปอาศัยคนอื่นอยู่บางคนเติบเติบโตมาแบบนี้เลยนะคือไม่มีบ้านอยู่ต้องไปอาศัยญาติอยู่ นะแม่แม่ไปอาศัยญาติอยู่แล้วเราไปอาศัยอยู่กับ ญาติอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็โดนญาติรังแกให้ล้างจานให้ถูบ้านให้ทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเติบโตมาในบริบทแบบนี้ สิ่งที่ต้องต้องจัดการก็คือ ต้องให้อภัยให้อภัยญาติให้อภัยพ่อแม่แล้วก็ขอพระเจ้ารักษาบาดแผลใจเราแล้วก็เคลียร์บรรยากาศ นะบางคนเนี่ย ไม่มีบ้านอยู่เป็นกิจลักษณะต้องย้ายย้ายไปนู่นย้ายไปนี่ย้ายไปนั่นย้ายเคยไหมเคยไหมเคยเคยได้ยินแบบนี้ไหม มีเด็กบางคนต้องย้ายไปอยู่บ้านอาบ้านป้าบ้านลุงเวียนไปเรื่อยๆไปบางคนต้องไปอยู่บ้านศิษยาภิบาลอยู่บ้านสมาชิกวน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 ไป มันเป็นบรรยากาศและ ความยากจนเนี่ยมันไม่ใช่เงินในกระเป๋าความยากจนคือสิ่งที่มันอยู่ในใจเราความรู้สึก ที่เรารู้สึกนะบางคนมีเงินเยอะเลย ผมเคยเห็นบางคนมีเงินเยอะมากเลยนะแต่ว่า ไม่ใช้จ่ายเลย เคยไหมเคยเห็นคนแบบนี้ไหมมีเงินเยอะแต่ไม่ใช้จ่ายเลย ข้าวก็กินข้าวเก่าๆแกงก็กินแล้วกินอีกนะ บางคนเอาเอาแกงมาไปซื้อหมูมาเติมเอามาคนๆกันกินมื้อสองมื้อสามมื้อสี่อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ไปขออาหารเหลือบ้านคนอื่นมามาแช่ตู้เย็นไว้ เอามาเวฟกินเวฟกินเคยไหม แต่ถามว่าไม่มีตังก็ไม่ใช่ มี บางคนมีตังแต่ข้างในมันไม่มันไม่มันไม่รวยมันจนนะครับ อันเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยฟีลลิ่งแบบเนี้ยมันเป็นที่อยู่ของผี นะถ้าเราไม่อยากให้ผีแห่งความยากจนผีแห่งความขาดแคลนผีแห่งการไม่เกิดผลอยู่กับเราเราต้องจัดการกับบรรยากาศ ในใจเราก่อน ด้วยการอ้างพระคัมภีร์พระคำพระเจ้าบอกว่ายังไง นะแล้วก็เริ่มต้นที่จะให้คนอื่น บางทีเราอาจจะไม่มีเงินให้เราอาจจะเริ่มต้นไปช่วยเหลือคนอื่น หนุนใจคนอื่นอธิษฐานเผื่อคนอื่นเริ่มเริ่มมีประสบการณ์ของการให้ก่อนให้ออกไป และจนกระทั่งเรามีมีเงินก็ไม่ต้องรอให้มีเยอะเราก็เริ่ม แบ่งปันบางคน เราต้องจัดการกับบรรยากาศนี้เพราะว่าบรรยากาศมันเป็นที่อยู่ของผีบรรยากาศและแผลของเราเนี่ยเป็นที่อยู่ของผีที่มันตกทอดมาจากบรรพบุรุษ จากบรรพบุรุษแล้วถ้าเราไปดูบางคนนะโอ้ บ้านเขาเนี่ยเขาเก็บของเก่าไว้เยอะเลย ไม่ทิ้งสักอย่างเลย บางคนกระดงกระดาษหนังทรงหนังสือจักรยานเก่าปัดไม่ได้แล้วก็เก็บไว้เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม <laughs> บางคนบางคนทุกอย่างเลยนะขันขันที่มันเสียแล้วก็ไม่ทิ้งก็เก็บไว้เหมือนกันเคยไหม บางคนขันแตกแล้วนะแต่ว่าเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเอามาซ่อม เดี๋ยวเอามาปะอะไรเงี้ย มันมีบางคนรองเท้าโหรองเท้าเยินมากเก่าแบบว่ามัน ขามัน มันเปิดปากอ้าแล้วยังเก็บไว้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่งคงได้ใช้อะไรเงี้ย แต่ได้ใช้ไหม ไม่ได้ใช้บางคนเก็บไว้เฉยๆไม่ได้ใช้เลยเลย บางคนเก็บแม้แต่เสื้อบางคนนี่คอนี่มันย้วยกันย้วยมันจะย้วยยังไงแล้วก็ยังเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้ไม่ได้ให้ไม่ได้ไปทำผ้าคีริ้วไม่อะไรต่างๆเป็นเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของความยากจนและมันก็จะตกทอดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานอันนี้เป็นคำแช่งสาป อาการที่ไม่มีเนี่ยมันเป็นผลมาจากบรรยากาศของผี ที่อยู่นะและแม้บางคนมีเยอะแต่ไม่ใช้เลย เคยเจอคนแบบนี้ไหมไม่เที่ยวไม่พักไม่เที่ยวไม่พักไม่กินอาหารดีๆกินถูกๆนะใช้ของถูกๆอะไรที่มันถูกที่สุดลดราคาที่สุด อะไรทั้งหลายที่มันขายของมือสองเนี่ยกระโดดเข้าหาเลยแต่ว่าไม่ ไม่ไม่ไม่กล้าจะใช้เงิน ผมไม่ได้หมายความว่าให้ฟุ่มเฟือยนะแต่ว่ามีมีลักษณะจนอยู่ข้างในอันนี้มันเป็นสิ่งที่ตกทอดและเราจะสังเกตว่ามันจะมาจากบรรพบุรุษ ยายเป็นยังไงแม่เป็นยังไงจะมาถึงรุ่นลูกด้วยแบบเดียวกันนะครับ ถ้าเรามีเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเคลียร์ออกจากใจเราด้วยกันเขาเรียกว่าเป็นวิญญาณของความยากจนนะครับ อีกอันหนึ่งนี่ยิ่งร้ายกว่านั้นก็คือว่าไม่มีความทะเยอทะยานไม่มีนิมิตไม่มีทิศทางชีวิตเคยเจอคนแบบนี้ไหม อยู่ไปวันๆไม่ได้คิดจะประสบความสำเร็จไม่ได้คิดว่าบางคนแบบบางคน บางคนแบบว่าแค่มีเงินหมดเดือนไปก็พอละ ไม่มีบ้านก็ได้แค่มีที่ซุกหัวนอนก็พอละ ใครมีเพื่อนแบบนี้ไหม แต่บางคนมีเพื่อนแบบนี้นะ คือไม่ได้กะจะมีอะไรเลยชีวิตนี้ ไม่ไม่คิดจะทำอะไรไม่คิดจะทำอะไรที่มากกว่านี้ แค่แบบให้มันอยู่ไปวันๆไม่มีนิมิตไม่มีความฝัน ไม่มีความทะเยอทะยานอะไร
บอกว่าตอนนี้ คนเด็กที่ญี่ปุ่นเป็นแบบนี้เลย เด็กพวกวัยรุ่น
แพสซีฟใช่ไหม
ไม่ทำงานด้วย
อยู่เฉยๆอยู่กับพ่อแม่ อันนี้มันเป็นหนึ่งในคำแช่งสาปคือคนที่ไม่มีนิมิตพระคัมภีร์บอกว่าคนที่ไม่มีนิมิตก็พินาศใช่ไหม พระคัมภีร์พูดนะถ้าคนใดไม่มีนิมิตคนนั้นก็พินาศใช่ไหมก็คือว่าไม่มีความใฝ่ฝันที่จะดีขึ้นหรืออยากจะประสบความสำเร็จหรืออยากจะทำอะไร มากกว่านี้ ผมเคยฟังคำพยานของคนหนึ่งที่มาเป็นคริสเตียนเขาบอกว่าเขาไม่รู้เขาจะเรียนไปทำไม เขาไม่รู้เขาจะทำอะไรไปทำไมไม่รู้ไม่ไม่มีความใฝ่ฝันไม่มีอะไรในชีวิตเลยอยู่แบบสังกตายไปเรียนก็ไปเรียนแบบ ให้มันผ่านๆไปอะไรเงี้ย จนกระทั่งมาเจอพระเจ้า มันก็เลยเกิดบางอย่างขึ้นอันนี้แปลว่าวิญญาณแห่งคำแช่งสาปมันมันหายไป มันออกไป ถ้าเรามีลูกมีหลานที่เป็นลักษณะแบบนี้ต้องอธิษฐาน ต่อสู้กับวิญญาณนี้นะครับ อันสุดท้ายอันที่เจ็ดก็คือวิญญาณของการเป็นทาสและเป็น ถูกพันธนาการ เคยเห็นคนแบบนี้ไหมครับ เกิดมาเพื่อเป็นทาส ผมเคยเห็นบางคน ทำงานหนัก รับใช้คนอื่น ทำตัวเป็นทาสเลย แต่งตัวโทรมๆกินถูกๆแต่ว่าพยายามจะแบบ เหมือนกับจะเอาใจใครสักคนหนึ่งหรือพยายามจะเปย์ใครสักคนหนึ่ง แต่ตัวเองนะไม่รักตัวเองเลย บางคนเนี่ยแต่งงานตัวเองไม่มีเงินสักบาทเลย ต้องให้ให้คู่ชีวิตหมดเลยแล้วก็ตัวเองก็ขอเงินใช้เป็นวันละสิบบาทยี่สิบบาท แล้วก็ทำทุกอย่างให้ทำอะไรก็ทำหมด นะอันนี้เป็นวิญญาณตกเป็นทาส นะ คือการตกเป็นทาสหรือบางคนลูกหลานตกเป็นทาสตกเป็นทาสเกมตกเป็นทาสยาเสพติดเคยเห็นไหม พวกที่ติดยาติดเกเรติดอะไรพวกนี้เป็นวิญญาณของการตกเป็นทาส ก็คือลูกหลานแทนที่ลูกหลานจะได้แบบมีชีวิตที่ดีมีอะไรต่างๆเขาต้องกลายไปเป็นทาสอะไรบางอย่าง บางคนก็ ไม่น่าเชื่อคนระดับโลกคนระดับแบบประสบความสำเร็จ ติดตกเป็นทาสยาเสพติด นักกอล์ฟที่เก่งมากๆดังมากๆคนหนึ่งติดติดสื่อลามก ติดเสพติดเรื่องเพศ จนสุดท้ายต้องหยุดตีกอล์ฟแล้วก็ไปบำบัด ต้องไปบำบัด มีอาการหนัก คือการตกเป็นทาสเนี่ยมันมีหลายอย่างนะบางคนตกเป็นทาส คนบางคนตกเป็นทาสสื่อบางคนตกเป็นทาส อะไร บางคนตกเป็นทาสคนอื่นอ่ะอ่าง่ายๆเลยตกเป็นทาสคนอื่นไม่ไม่มีไม่มี ความมีเสรีภาพของตัวเอง บางคนเกิดมาเพื่อ ทำให้คนอื่น มีคำถามไหมเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษจากครอบครัว มีไหมครับ
มีลูกที่ว่า ต้องทำตามพ่อแม่ตลอดการใช้ชีวิต
ครับ แต่เป็นวิญญาณการตกเป็นทาส บางคนตกเป็นทาสเพื่อน ไม่เป็นตัวของตัวเองเพื่อนว่าอะไรผมเคยเห็นเหมือนกันบางคนตกเป็นทาสเพื่อน เพื่อนให้ใช้ทำอะไรก็ทำ แล้วก็มันมีอะไรแบบเฮ้ยอย่างนี้ด้วยเหรอแบบบางคนทำแบบไม่ไม่มีผลทำไมคุณทำแบบนี้อะไรเงี้ยเพื่อนอยากให้ทำก็เลยทำ อะไรเงี้ย อ่าอะไรนะ อธิษฐานอ่าให้เราอธิษฐาน ให้เราบอกพระเจ้ากัน ถ้ามีอะไรที่มาจากบรรพบุรุษของเราเราเคลียร์ นะ ให้เราอธิษฐานแบบนี้บอกว่าข้าแต่พระเจ้า ถ้าเรามีสิ่งที่ตกทอด มาจากบรรพบุรุษ เป็นคำแช่งสาป ในเรื่องของอารมณ์ เรื่องของความไม่มั่นคง ในจิตใจความกลัว ความเครียดความกระวนกระวายใจ โรคทางจิตใจความหดหู่อย่างไม่ทราบสาเหตุ เราตัดสัมพันธ์ โดยนามของพระเยซู ถ้าเราเป็นคนที่มองลบ มองร้ายพูดลบพูดร้าย เราเคลียร์ทั้งหมด เราตัดสัมพันธ์ทั้งหมด โดยนามของพระเยซูเราไม่รับไม่เอา เราตัดสัมพันธ์ กับโรคทางพันธุกรรมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโรค ที่เกี่ยวข้อง กับโรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคความดัน โรคเบาหวาน และโรคต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้อง กับความเจ็บป่วย ที่สืบทอดมา เราไม่รับไม่เอาทั้งสิ้น ถ้าบรรพบุรุษของเรา ทำผิดอะไร ทำให้เกิดความเจ็บป่วยและตกทอดมา เราตัดสัมพันธ์ทั้งหมด โดยนามของพระเยซู ในเวลานี้เราเคลียร์ เกี่ยวกับการเป็นหมันด้วย การที่ไม่เกิดผล การที่มีปัญหา ถ้าเกี่ยวข้อง กับการเป็นหมันการแท้งการทำอะไรไม่ขึ้น เราตัดสัมพันธ์ทั้งหมด โดยนามของพระเยซูถ้าบรรพบุรุษของเราเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์พ่อมดหมอผีหมอดูคนทรงเจ้าไปรับอะไรมาทำให้มีคำแช่งสาปในครรภ์เรายกเลิกทั้งหมดหรือถ้าเขาทำผิดทางเพศ ทำให้มีคำแช่งสาปในครรภ์ถ้าเขาทำแท้งหรือมีส่วนกับการทำแท้งทำให้ครรภ์ถูกแช่งสาปทำให้มีความตายในครรภ์หรือแม้แต่อยากจะไม่มีลูกหรือแม้แต่อยากจะทำแท้งลูกเราก็ขอพระเจ้ายกโทษขอพระเจ้าชำระยกเลิกทั้งหมดโดยนามของพระเยซูเราตัดสัมพันธ์ กับการมีครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ การหย่ากัน การทะเลาะวิวาทการสื่อสารกันไม่ได้การไม่เข้าใจกันเราตัดสัมพันธ์กับวิญญาณผีสามีและผีภรรยา วิญญาณแห่งการทะเลาะวิวาทวิญญาณแห่งการแตกแยกถ้าบรรพบุรุษของเราไปทำให้ครอบครัวใครแตกแยกหรือสร้างความแตกแยกขอพระเจ้ายกโทษขอชำระขอตัดสัมพันธ์ทั้งหมดเราประกาศให้ครอบครัว วงตระกูลมีครอบครัวที่ดี ที่ประสบความสำเร็จ โดยนามของพระเยซู เราอธิษฐาน ขอพระเจ้าอวยพร ชีวิตของเราการงานของเรากระเป๋าตังของเราความเป็นอยู่ของเราตัดสัมพันธ์กับวิญญาณแห่งการขาดแคลนวิญญาณแห่งความยากจนวิญญาณแห่งการไม่เกิดผลทั้งหลายไม่ว่าจะทำอะไรก็ล้มเหลวก็โดนโกงก็เจ๊งเรายกเลิกทั้งหมดในนามของพระเยซูเราประกาศให้ชีวิตของเราใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้ารับการอวยพรไม่ว่าเราจะจับอะไรขอพระเจ้าอวยพรให้เจริญขึ้นอวยพรลูกหลานด้วยไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้เจริญขึ้นเราตัดสัมพันธ์ กับวิญญาณแห่งความขี้เกียจ วิญญาณแห่งการไม่ทะเยอทะยานวิญญาณแห่งการไม่มีนิมิตไม่มีทิศทางในชีวิตวิญญาณที่อยากอยู่ไปวันๆเราตัดสัมพันธ์โดยนามของพระเยซูถ้าเราเคยมีส่วนเป็นแบบนั้นขอพระเจ้ายกโทษและเราอธิษฐานมอบถวายหนทางของเราไว้กับพระองค์ขอให้นิมิตของพระเจ้า กลายเป็นนิมิตของเราความฝันของพระเจ้ากลายเป็นความฝันของเราแผนการของพระเจ้ากลายเป็นแผนการของเราขอถวายตัวกับพระองค์แล้วตัดสัมพันธ์กับวิญญาณแห่งการเป็นทาส วิญญาณแห่งการถูกพันธนาการไว้ไม่สามารถเป็นอย่างที่เป็นได้ไม่สามารถมีอิสระในการตัดสินใจได้ไม่สามารถมีอิสระในการเป็นตัวของตัวเองได้วิญญาณที่ถูกควบคุมทั้งหลายเราตัดสัมพันธ์โดยนามของพระเยซูถ้าบรรพบุรุษของเรา ควบคุมใครทำให้ใครตกเป็นทาสทำให้ใครผิดหวังเสียใจเราขอโทษขอการชำระโดยโลหิตของพระเยซูทุกคำแช่งสาปในครอบครัวที่รับมาที่เกี่ยวข้องเรายกเลิกทั้งหมดโดยนามของพระเยซูเอเมน เอเมน โอเค ครับ
จำได้ว่าแม่เคยเล่าให้ฟังว่าตอนเขาเป็นสาว เขาไม่อยากแต่งงานแล้วก็ไม่อยากมีลูก แต่ว่าผู้ใหญ่ก็ ก็เลย ครับ
ใช่เป็นคำแช่งสาปการที่ไม่อยากมีนั่นแล้วก็แล้วต้องมีนั่นก็เหมือนกัน ยกเลิกทั้งการถูกบีบบังคับยกเลิกทั้งความตั้งใจไม่อยากมีด้วย พอพอเราตัดสินใจว่าเราไม่อยากแต่งงาน ครอบครัวเราไม่กล้ารับการอวยพรถ้าเราตัดสินใจไม่มีลูกลูกเรารับการอวยพร <laughs> มิตรพี่ทั้งสามคนเหมือนกันต้องยกเลิก เพราะว่าเวลาเราตัดสินใจแบบนั้นมันเป็น inner vow เป็นการแช่งตัวเอง นะเป็นการแช่งตัวเอง โอเควันนี้เราเบรกแค่นี้ ครับผม เจ้าอวยพร ฮะดีครับ